สำหรับคนที่กำลังมีปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอลหรือความดันในเส้นเลือดนะครับ ผมอยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งให้ทุกคนรู้จัก ไฮโซแลบ โพลีโคซานอล ตัวนี้นะครับ แม่ของผมเนี่ยมีปัญหาเรื่องความดันมาหลายปีแล้ว คือเวลาไปตรวจความดันก่อนที่จะพบแพทย์ตามโรงพยาบาลอย่างเงี้ยครับ ตรวจความดันทุกครั้งพยาบาลจะถามว่า เอ่อ เวียนหัวไหมคะ นั่งพักก่อนไหมคะ เพราะว่าความดันแม่ผมเนี่ยปกติจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่า หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าปลายๆ พอผมได้รู้จักกับตัว ไฮโซแลบ โพลีโคซานอล ผมได้เอ่อซื้อไปให้แม่ผมทดลองใช้ ผ่านไปประมาณ หนึ่ง เดือนครึ่ง ล่าสุดไปตรวจความดันที่โรงพยาบาล จากความดันอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่า ความดันล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าๆคือซึ่งการดำเนินชีวิตต่างๆเนี่ยใช้แบบธรรมดาเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเลย ยากินแบบเดิมเพียงเพิ่มแค่ไฮโซแลบโพลีโคซานอลค่าความดันที่ลดลงไปประมาณ ยี่สิบ กว่าเนี่ย ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับ หนึ่ง เดือน อยากให้เพื่อนๆรู้จักกันและได้ทดสอบทดลองใช้ตัวไฮโซแลบโพลีโคซานอลกันครับ